สวัสดีครับพี่น้องครับพบกับช่องบาส ลำเพลิน Official ครับนี่พี่น้องอลังการงานสร้าง ยิ่งใหญ่อลังการพี่น้องครับ อันนี้ก็ มาถึงวันสุดท้ายแต่บ่ท้ายสุดพี่น้องครับ วันที่เราปิดฤดูกาลสาวน้อยเพชรบ้านแพง 28 มิถุนายนนะครับ ถือว่าทุกๆปีก็แล้วกัน เนาะ มื้อแลงนี้พบกับ เป็น มื้อสุดท้ายแต่บ่ท้ายสุด ที่เราจะได้ทำงานนะ ได้ไปหาหม้องจอดรถแล้วก็ไปถ่ายคลิปพี่น้องเบิ่งครับ สนามกีฬาเข้าไปจอดไม่ได้นะครับ สนามเละมากเพิ่นว่า เพิ่นก็เลยปิดไว้พี่น้อง นี่ นี่ นะครับ ปิดไว้ทั้งหมดเลย เนาะปิดไว้ทั้งหมด ตอนนี้เวทีกำลังเร่งนะครับ เดี๋ยวเราจะไปอีกฝั่งนี้นะครับ เราก็จะเข้าทางนี้ โอ้ หัวจรวด นะครับ อุปสรรค มีก็คือฝนครับ เมื่อคืนนี้ฝนตก สอดแจ้งกันเลยทีเดียวนะครับ โอ้ ถนนเละเลยนะ น่ากลัว ด้านหลังของเรา ปึ๊บ ไปไหนเกา ขอบคุณกำลังใจมาไล่ปิดฤดูกาลครับ เออชิงช้า มาไล่ปิดฤดูกาลสำหรับ FC พ่อพ่อแม่แม่ที่ ส่งให้นะครับ ก็พอได้ของเนาะ เออบ่ได้พอบ่ได้นาลานะ เพราะปีนี้เราไม่มีมาลัยเงินเลยนะ เนาะ ผู้ใดอยากสมทบก็ทักมาหาเฟซน้องเบียร์ก็ได้ เออ ควายลูกไม่ใช่วัว
ควายค่ะลูกควาย
เออยังหน่อยมันก็มีหญ้า
ฟังผลก็สิบ่มีปุ่นดิ
ฟังพุ่นมีขี้ดินขี้ตมอย่างเดียวเลย
เอาแต่
แม่น
ควายน้อย จะเดินไปใช่ไหม
แม่น พากันอยู่นี่แหละ
อยากกินแกงผักขี้เหล็กเถอะว่าเบิ่งยอดผักขี้เหล็กงามเดี๋ยวสู
พากันอยู่นี่นะ
พ่อจะไปถ่ายคลิป
ถ่ายคลิปไงลูก
พี่มายัง
เออ นี่แหละ เนี่ย
พี่เข้ามาวันนี้แหละลูก
ไปหาตังค์ให้หนูกินขนมไง
เหรอ
ใช่ ไปละอยู่นี่แหละ อยู่กับแม่นะ ฮะ
ต้องเอาของเล่นนะ
พ่อทำงานลูกไม่ได้ไปเล่น ทำไมต้องเอาของเล่นน่ะ
พ่อแม่เอาห่วงไหม
บ่
จะร้อนไหม
บ่ฮ้อนดอก เดี๋ยวจะคว้างเหรียญอย่างเดียวจน มาถึงแล้วทุกคน อีแดงหน่อยก็จอดใจห่มสิล่ะ บรรยากาศแดดร้อนๆครับพี่น้องครับ บรรยากาศช่วงเที่ยงๆนะครับ วันปิดฤดูกาลสาวน้อย นะครับ ผู้ใดอยากสมทบมาลัยเป็นมาลัยเงินเนาะ เพราะว่าปีนี้เป็นปีแรกที่อยู่สาวน้อยที่เราบ่ได้มาลัยเงินเลย เพิ่งมีพวงแรกนะ เราก็ได้6,000พี่น้อง นะครับ เป็นครั้งแรกที่ได้น้อยที่สุด แต่ว่ามาลัยอย่างอื่นเราได้เยอะที่สุดเหมือนกัน เออ กะบวกๆเครื่องๆกันไปล่ะ นะครับ ขอบคุณ FC แฟนคลับ พ่อๆแม่ทุกท่านครับที่สนับสนุนลูกเต้า น้องเบียร์กับผมนะครับ ช่องบาส ลำเพลิน Official ช่องเบียร์ลำเพลิน Official นะครับ บรรยากาศช่วงเที่ยงๆพี่น้องครับ ตอนนี้ยังเที่ยงอยู่นะ นะครับ อากาศก็ร้อน ร้อนแดดภาวนาครับ <coughs> ไอ ขออภัยทุกท่าน ไม่เปิดเครื่องปั่นแล้วล่าสุด นะครับ อากาศมันร้อน เมื่อคืนนี้เพิ่นตั้งเวทีแล้วนะครับ ไม่สามารถลงอะไรได้เลย โอ้ ไม่มี เพราะอย่างที่มันฝนตกนะครับ ฝนตกเมื่อคืนก็ไม่สามารถทำอะไรได้เลย มันเฮ็ดหยังบ่ได้อะ เราก็ต้องท่ามันฝนเซาตกนะครับ จนตอนนี้ก็อากาศร้อนมากนะครับ แดดออกแล้วพี่น้องครับ มาม่วนนำกันครับพี่น้องครับ บัตรหน้างาน หรือว่าจะซื้อบัตรออนไลน์ 149 บาทนะครับ มื้อแลงปะทะกับโตเกียวมิวสิกทั้งค่ายนะครับ ยกค่ายเลยเนาะ พบกับศิลปินโตเกียวมิวสิกนะครับ มื้อแลงนี้นะครับ นี่ทีมงานเราก็กำลังติดตั้งอุปกรณ์ต่างๆสิ่งต่างๆนะครับ อุปกรณ์สิ่งต่างๆ แล้วก็ FC แฟนคลับก็เริ่มมาปูสาดปูเสื่อกันแล้ว เริ่มได้แล้ว ครึกครื้นคือเก่า ร้อนคือเก่า เนาะ แดดส่องแล้ว
มันก็ร้อนคือเก่า
เออ อย่างน้อยก็มีเจล 1 เจล 2
อีกภาคหนึ่ง
ฮะ
อีกภาคหนึ่ง
โอ้โห
ภาคที่มื้อคืน
บ่เอาดอกอันแนวมื้อนั้น ตู้ลำโพงกับตู้ใหม่ครับ เป็นของช่างออดิโอนะครับ ชอช้างออดิโอ ใช้ระบบจอ LED นะครับ ด้านหน้า น่าจะสองฝั่งเลย จอ LED สองฝั่งนะครับ ก็จอ LED ด้านหน้า มีฮอดถ้ำผีสิง เออ โอเคนะครับ สู้ต่อไปไทบ้านเรา นี่ครับอาจารย์มอสก็มาเร่งมือที่จะ เช็กซาวด์นะครับ วันนี้เราต้องได้เช็คระบบ ได้เช็คซาวด์ ได้เช็คอะไรต่างๆ เตรียมความพร้อมมื้อแลงพี่น้องครับ ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะ ทุกอย่างระบบทุกอย่าง เอาฝากพี่น้องครับมื้อแลง ใครที่อยากส่งกำลังใจอยากเติมพลังให้ลูกเต้านะครับ คนละ5ละ10บวกๆกันไป เนาะ ปิดฤดูกาลแล้ว มื้อปิดฤดูกาลนี่มีสองมื้อเท่านั้นเดะ กับเปิดฤดูกาล เปิดกับปิดมีแค่ วันเปิดกับวันปิดเท่านั้นนะ โอกาสมีแค่นั้นอีหลี เนาะ โอ้ มื้อคืนก็ระบบไฟ ลงบ่ได้หยังเลย กลัวที่สุดคือถ้าโดนฝนแล้วไฟมันช็อตนะครับ อันตราย ถึงแม้ว่าจะเจอเหตุการณ์อิหยังมาหลากหลายก็ย้านคือเก่าจั่งซี้นะ นะครับ ฝากกดไลก์กดแชร์กด Subscribe พี่น้องครับ ขอบคุณทุกกำลังใจ FC แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงซุผู้ซุคนครับ เดี๋ยวมาอัปเดตตอนเช็กซาวด์ให้พี่น้องเบิ่งนำกันเนาะ เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูนะครับ พ้อกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ